พวกเธอนี่ไม่ได้เลยนี่หายเยอะเลย เอามาเฮ้ปรำจริงกับโซยานี่ฉากไอ้ยาครูซ่อนไม่เถาซ่อนไม่เถาฟังนี่มันฉากบัวสู้นี่ฉากไอ้ยาเย่หมากเลยกันวันนี้เย่ ไม่ดี มันเป็นพฤติกรรมไม่ดี ก็พวกเธอสูบบุหรี่ในโรงเรียน นี่เดี๋ยวครูจะทุบก่อนเข้าห้องเลยแต่เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าคาบครูเดี๋ยวเดี๋ยวครูจัดการเลยเดี๋ยวให้ทันบนไว้ก่อนถ้าแบบนี้ มา เลย เห็นไหมเพื่อนๆที่เขาตั้งใจเรียนเนี่ยเขามาเรียนทุกคาบแต่พวกเธอไม่ ศูนย์ทุกคาบ พฤติกรรมก็ไม่ดี ปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เสื้อภายในเรียบร้อย
เรายังมีโอกาส
ครูให้ไปเรียนทุกคนเลย
ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วก็ inner ของนักแสดงนี่เหมือนว่าไม่ต้องซ้อมเลย
ยินดีต้อนรับท่านชวนหลีกภัยท่านสำคัญและก็ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะวัสลา ดิฉันนางสาวไวเดียพิสุวรรณอุเซง ผู้แทน ผู้บริหารโรงเรียนประทีปศาสตร์ปนบ้านตาลในฐานะเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมในวันนี้และอีกสถานะหนึ่งในฐานะผู้ประสานงานโครง
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ
การตัดสินใจสูบบุหรี่ของนักเรียนส่งผลให้สถานการณ์ ดังนั้นเพื่อเป็นการ
เครือข่ายสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการสูบบุหรี่ลดลงอย่างต่อเองแต่ปัญหาสำคัญที่ทุกท่านอยากเรียนให้ทราบค่ะว่า เรามีคนไทยที่เสียชีวิตจากบุหรี่เนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าคนนะคะต่อปีและที่สำคัญค่ะ เป็นผู้ที่ไม่สูบบุหรี่เลยแล้วเป็นเหยื่อของควันบุหรี่ที่ลอยมาอยู่
เสริมสุขภาพสสผ่านมูลนิธิคนเห็นคนโดยนายแพทย์ ปกรณ์สุวรรณประภาที่ดำเนิน